คำมอดพรขุนเดชทำไมถึงชื่อนี้นะครับอ่าเป็นหยังคำมอดเพิ่นคอยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะนี่มาตอบอยู่ในคลิปนี้พี่น้อง อี พี นี้อย่างเดียวนะคะอืมหลายคนอาจจะยังบ่รู้เนาะนะตอนนี้เพิ่นกับมีกระแสนะครับอ่าไอ้คำมอดพรขุนเดชตอนนี้นะครับอ่าเพิ่นกับมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบอสโจกับเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยกับอัลบั้มใหม่นะจ๊ะอ่าชื่อว่าคำมวล เพชรบ้านแพงพี่น้องนะครับอ่ะที่ไปที่มาคำว่าคำมอดพรขุนเดชนะครับอืมก็พ่อยี่หลอดตั้งไห้นะครับพ่อหลอดตั้งไห้นะอ่าผู้บริหารนะครับผู้ดูแลนะอ่าคณะเสียงอีสานหรือนะครับเป็นอ่าแฟนของแม่นกน้อยอุไรพรนั่นแหละนะเพิ่นตั้งไห้เพราะว่านะเออช่วงนั้นนะครับไอ้ไม้พิรมพรนะครับเพิ่นดังเนาะไม้พิรมพรดังแล้วก็อ่าคำมอดพรขุนเดชนี่เพิ่นก็ร้องเพลงของอ่าไม้พิรมพรหลายเยอะเนาะเพิ่นก็เลยอ่าจะให้อ่าตั้งชื่อเป็นมอดนะมอดที่บ่แม่นมอดมืดมิดเด้พี่น้องเนาะบ่แม่นมอดดับสนิทเด้นะคำมอดพรขุนเดชเนี่ยก็คืออยากให้เป็นมอดที่ไปเจาะไม้พี่น้องเจาะไม้ก็สิได้มีชื่อกินไม้จังซี่นะก็สิเป็นการกินไม้พิรมพรอีหยังประมาณนี้ก็สิได้มีชื่อเสียงนะครับก็สิมีคนรู้จักอีหยังประมาณนี้พี่น้องเนาะนั่นแหละที่ไปที่มาก็เลยคำมอดพรขุนเดชนะครับอืมและครับเรื่องต่อมานะเป็นหยังเพิ่นคอยได้มาสมัครอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเพิ่นไปสมัครสองวงนะพี่น้องเนาะก่อนที่จะมาหาบอสโจนะครับแต่เข้าเจ้าบ่รับนะเออเพิ่นบ่รับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ได้เอ่ยดอกว่าเป็นคณะใดเนาะครับอืมสาเหตุนะครับที่เพิ่นบ่รับนะครับเออหลายคนก็สิคิดไปต่างๆนานาเนาะสำหรับแอดนี่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหยังเขาคือบ่รับเนาะเออหรือย่านจ้างแพงค่าโตสูงอีหยังประมาณนี้หรือเปล่านะครับอืมเพราะว่าอ้ายคำมอดเพิ่นก็มีอ่าชื่อเสียงนะครับอ่าหลายคนก็ฮู้จักนะครับเออหน้าปกหน้าโปรไฟล์เพิ่นดีเนาะอืมเสียงดีร้องได้นะครับความสามารถก็หลายนะครับพอมาอยู่กับบอสโจแล้วนะครับก็โอ้ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับคือหินนั่นแหละพี่น้องเนาะเออสิ่งไหนที่บ่ทันได้ได้สิ่งไหนที่อันนี้ก็เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ค่อยซอยค่อยสนับสนุนพลังเงียบนะครับ เอฟ ซี เพิ่นนะครับร้านกาแฟเพิ่นบ่ได้เปิดก็ได้เปิดแล้วพี่น้องนะครับหลายอันหลายอย่างเนาะเออค่อยสิมาเว้าอันต่อไปเนาะอ่าสาเหตุเป็นหยังคือบ่ได้บ่ได้ไปอยู่นำวงอื่นเนาะอ่าเขาเจ้าก็ให้เหตุผลว่านะครับที่เพิ่นไปสมัครเนาะมันเป็นกลางเทอมนะครับมันเป็นกลางเทอมอีหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็เลยบ่รับนะครับเพิ่นก็เลยดันด้นมาหาบอสโจนะครับมาขอความช่วยเหลือจากบอสโจนะครับหลายคนก็สิได้เห็นคลิปแล้วมือที่เพิ่นมาบอสโจก็ได้ถ่ายคลิปลงคลิปไว้ในช่องแดงนะครับช่อง YouTube แล้วนะครับ อืมนะนั่นแหละนะครับก็เป็นที่ไปที่มานะครับเอ่อหลายอย่างนะครับเอ่อชีวิตก็ เดินทางมาจนถึงทางตันนะครับก็ต้องบ่มีสิทธิ์เลือกแล้วก็ต้องกลับมาอยู่กับหมอลำมาขายเสียงคือเก่าพี่น้องนะครับนี่แหละมันเหมาะแล้วนี่ก็เพิ่นไปขับแมคโครเนาะสำหรับแอดนะครับนี่มันคือความสามารถของเพิ่นโดยตรงนะครับนี่แหละสิ่งที่เพิ่นสิทำมาเพิ่นแบบเจริญไปก้าวหน้าไปข้างหน้าแม่นบ่พี่น้องเนาะเออนะครับนั่นแหละบางบางคนก็จะถามว่าเอาคือบ่ไปอยู่น้ำเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยคือเก่านะคุณแม่นกน้อยกะเพิ่นกะว่าเพิ่นเคยอยู่ตรงนั้นแล้วและอีกอย่างนึงนะครับเพิ่นก็ได้เว้ากับอ่าคุณแม่ไว้แล้วเนาะและอีกว่าสิออกไปแล้วก็สิบ่ไปไสแต่ว่าก็ยอมกลืนน้ำลายเจ้าเองเพราะว่านะครับเออเพราะว่านั่นแหละเรื่องปัญหาครอบครัวการเงินนะครับอืมแล้วเพิ่นเป็นหยังค่อยบ่กลับนะครับประเด็น ประเด็นจริงๆกลับไปที่เสียงอีสานนะครับเพิ่นก็ว่าคุณแม่นกน้อยก็บ่ได้เป็นผู้บริหารแล้วเป็นคนรุ่นใหม่บริหารนะครับก็หนักใจแน่เล็กน้อยนะครับก็ขึ้นยากขึ้นหลายนั่นแหละนะครับเพิ่นก็เลยว่ากลับมาหา บอโจนะครับบอโจก็ได้ได้รับนะสุดท้ายบอโจก็ได้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะพี่น้องเนาะคำมวลเพชรบ้านแพงนะโอ้โหกระแสดีนะครับ YouTube เบิงดุบเบอร์นะครับอ่าเข้าไปครีเอเตอร์นะครับเข้าไปถ่ายคลิปคลิปคุณคำมอดคำมวลเนี่ยครับขออภัยคำมวลเพชรบ้านแพงนี่ลงคลิปใดเนี่ยครับยอดวิวแสนขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะมา